ครับก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานสู่ผู้สู่คนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาเบิ่งบั้งไฟตะไลครับพี่น้อง อยู่ตำบลธาตุ อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งบั้งไฟตะไลในกันกับบ่าวสิงคานครับผม ว่าบั้งไฟตะไลมื้อนี้สิขึ้นดีขึ้นได้งามบ่ครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผมตอนนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็อยู่ ตำบลธาตุอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องมาเบิ่งบั้งไฟตะไลเนาะ เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับผมว่าตะไลขึ้นสูงขึ้นงามปานใดครับพี่น้อง เป็นบุญประเพณีของเพิ่นเด้อพี่น้องเป็นบุญประเพณีบุญบั้งไฟเพิ่นเนาะ ผมเองบ่าวสิงคานก็มาเบิ่งในเพิ่นคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องของบ่าวสิงคานเนาะ ไปเบิ่งไฟแสนก็หลายสนามแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยแวะมาเบิ่งบั้งไฟตะไลครับพี่น้อง มาแล้วก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะว่าบั้งไฟตะไลประเพณี ขึ้นได้สูงได้งามบ่ครับพี่น้องเป็นบั้งไฟตะไลทอสามครับพี่น้อง ทอสามเนาะ ขนาดทอสามครับตะไลทอสามเนาะเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผม ว่าสิขึ้นได้สูงได้งามปานใดครับพี่น้องของเพิ่นเนาะ เป็นบุญประเพณีบุญบั้งไฟของเพิ่นครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผมมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็แวะมาเบิ่งบั้งไฟตะไลเนาะอยู่ตำบลธาตุ อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษของเฮาครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งนำกันตอนนี้กำลังเอาบั้งไฟเข้าฐานครับพี่น้อง เนาะเอาบั้งไฟเข้าฐานอยู่ เพิ่นก็สิมีเหล็กเสียบลงรูเลยครับพี่น้องเพื่อเตรียมหมุนเนาะ ตอนนี้พร้อมเรียบร้อยครับพี่น้องจูดแล้วครับพี่น้องจูดแล้วเนาะหมุน เออบางนี่สิขึ้นท่าไหนเนาะขึ้นไวเว้ยบางนี่ ขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง ขึ้นเที่ยงพีรีเลย ขึ้นตรงไหนตรงนั้นเลยครับพี่น้องว้ายขึ้นคักขึ้นแน่ครับพี่น้อง เที่ยงพีรีเลย เอาเอาผมมาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับผม ราคาประมาณลอยขึ้นลอยลงครับพี่น้องตามเพิ่นเว้ากันเนาะ ข้างๆนี่เพิ่นเว้ากันลอยขึ้นลอยลงครับพี่น้องแต่เพิ่นก็ บ่ได้กัดประกาศวิเท่าไหร่เนาะ บ่ได้ประกาศคะแนนเนาะเอาก็มาเบิ่งในการกับบ่าวสิงคานครับผมแต่ประกาศบ่ได้ยินเนาะ ว่าการจูดตะไลที่อยู่ห่างเติบครับพี่น้องอยู่ไกลเติบเนาะ
โอ้ขึ้นคักเว้ย ขึ้นอีหลีวะ
โอ้ขึ้นดีครับพี่น้อง
กลัวบังหันอยู่
ตะไลโค้งน้อยเดียวคือสิบ่ได้หลายปานใดมั้งขึ้นอ่อนปลายครับพี่น้องลงแล้วครับ
อ๋อลงแล้ว
บางนี่ขึ้นอ่อนปลายครับติดควันลงอีกต่างหากครับพี่น้องโอ้
อือ
ลงแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่น้อนี่เนาะคือติดควันแวบๆเหลื่อมวาบๆครับพี่น้อง โอ้ เห็นแค่นิดเดียวครับพี่น้อง ไปไกลครับบางนี่ครับพี่น้อง เนาะกำลังซูมหาอยู่ ดินไปดินมาเนาะ หาบ่พอครับพี่น้องเอาอยู่หอดไสนอนี่เอานั่น มันไปตามลมครับพี่น้องมันพลิกพลิกพลิก มันลงบ่เที่ยงเนาะ พลิกไปเรื่อยๆเอา เฮ็ดให้แนมบ่เห็นครับพี่น้อง มันปีนวับปีนวาบเลยมันบ่ลงก็ธรรมดาคืออันอื่นเนาะ เนาะเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆครับพี่น้องอ่ะ ลงมากกัน หอดไฟใหม่แล้วครับพี่น้องโอ้ย ปุ่นครับพี่น้องเอ้าเอ๊ะต่ำครับพี่น้องเรียบร้อย ถึงดินเรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ยังวะให้เวลาเท่าไหร่บ่นี่ อ่ะเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆครับบอสิการครับผม